ครับผมวันนี้คือผมได้รับมอบหมายจากทางท่านจิราพรสินธุไพรนะครับให้มา ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีในกรณีที่มีคลิปเสียงน่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อหานะครับว่าจากจากเท่าที่ฟังคลิปเนี่ยนะครับมีการกล่าวอ้างว่าเป็นทีมงานคือกล่าวอ้างในลักษณะที่ฟังแล้วเข้าใจได้ว่าได้รับมอบหมายคือคนในคลิปเนี่ยได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีให้คุมสคบหรือจัดการมีอำนาจจัดการในสคบซึ่งไม่เป็นความจริงเป็นความเท็จทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากที่มีการปล่อย เปิดเปิดคลิปออกไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ในรายการถัดมารายการโหนกระแสเนี่ยทางทนายของทางบอสพอลได้ได้ฟังคลิปนี้นะครับทางทนายท่านก็พูดว่าอ๋อเข้าใจละว่าทำไมบอสพอลหรือว่าบอสอื่นๆเนี่ยถึงยอมจ่ายเงินนะครับการที่บอกว่าเข้าใจแล้วแล้วยอมจ่ายเงินก็แสดงว่าจากคลิปนี้คงจะเป็นส่วนที่ทำให้บอสพอลหรือคนอื่นๆเนี่ยหลงเชื่อนะครับว่าว่านักร้องท่านนั้นเนี่ยเป็น ทีมงานหรือเป็นคณะทำงานแล้วก็มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าคงจะมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันนะเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีเห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะส่วนตัวท่านนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ทำให้อาจจะเกิดความไม่เชื่อมั่นของประชาชนในการบริหารราชการแผ่นดินของทางรัฐมนตรีหรือทางหน่วยงานราชการนะครับจึงมอบหมายให้ผมเนี่ยมาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เป็นเป็นข้อหาอะไรยังไงบ้างคะ
เราจะกล่าวโทษนะครับในข้อหาที่เป็นการเรียกรับสินบนนะครับเราเชื่อว่าจะมีการเรียกรับสินบนเนื่องจากทนายความของผู้ต้องหาของของคุณบอสของบอสพอลเนี่ยเขาบอกเขาเขาบอกว่าโอเคเขาเชื่อแล้วว่าทำไมถึงให้สตางค์แสดงว่ามีการให้เงินให้ทองกันนะครับมันเป็นความผิดต่อแผ่นดินนะครับเราก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็มากล่าวโทษแต่เราในส่วนที่มีการพูดถึงตัวท่านรัฐมนตรีนะครับว่าอาจจะให้อำนาจในการไปควบคุมสคบเนี่ยในส่วนนี้ก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องหมิ่นประมาทนะครับเพราะเป็นการพูดที่ทำให้คนที่ฟังเนี่ยก็อาจจะเชื่อได้ว่าทางนักร้องท่านนี้กับทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยรู้จักกันรู้เห็นกันแล้วรัฐมนตรีเนี่ยรู้เห็นด้วยหรือไม่กับการที่มาออกมาเรียกร้องเงินทองแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสองข้อหาครับผม